วันนี้จะมาในเรื่องของสิ่งที่คนถามเยอะสุด basic เลยครับ การ์ดบอลคืออะไร เบรกคืออะไร ต้องเริ่มสะสมยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Soupper Sub เดี๋ยวนี้โซโล่เดียวคนเดียว พูดเองถามเองตอบเอง ทุกสิ่งอย่างเอง แต่ก่อนอื่นเหมือนที่พูดทุกครั้งครับ ถ้าสนใจถ้าคิดว่าคลิปนี้ให้ประโยชน์กับคุณ หรือทำให้คุณสนใจการ์ดบอลมากขึ้น 1 อย่าลืม subscribe ปกติออนไลน์เพราะคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการ์ดบอลทั้งหมดที่เป็นภาษาไทยจะโดนโพสต์ลงใน YouTube ช่องนี้ ขณะเดียวกันสำคัญ 2 คือที่อยู่ข้างล่างนะครับ Facebook Soupper Sub ไปตามไป Follow ไปไลค์เพราะว่านอกเหนือจากเวลาที่เราลงคลิปแล้วจะแชร์อยู่ใน Facebook นี้ ข้อมูลการ์ดว่าอันไหนน่าลงทุนรุ่นไหนกำลังจะออก อันไหนกำลังจะมาแรง ก็จะอยู่ในเฟซนี้เช่นกัน ซึ่งจะแตกต่างกับเฟซ Soupper Sub Store Soupper Sub Store นั้นจะเป็น Facebook ที่ไว้ขายแค่การ์ดการ์ดเดียว การ์ดเป็นเซตกล่องการ์ดกรอบลายเซ็นที่เห็นอยู่ในข้างหลังเนี้ยอันนั้นจะเป็น Facebook ที่เรียกว่า Soupper Sub Store สำคัญสุดท้ายครับ คนถามเยอะเบรกซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าเบรกคืออะไรถ้าคุณเป็นคนที่สนใจเบรกต้องทำ2อย่างครับ 1 คือ subscribe 12 man เพราะว่าวิดีโอที่เกี่ยวกับเบรกทั้งหมดจะอยู่ใน 12 man 2 แล้วเข้าร่วมเบรกยังไง จะต้องกดเข้าสมัครในส่วนของ 12 man group ทีนี้ถ้าไม่ตอบ 3 คำถามจะไม่ได้รับการ approve ถ้าตอบแล้วส่งแล้วยังไม่ได้เข้ากรุ๊ปอีก ส่งข้อความมาที่ 12 man Facebook นะครับ ไม่ใช่กรุ๊ปบอกว่าพี่ผมตอบแล้วยังไม่ได้เพราะบางทีเดี๋ยวนี้คนมันขอเข้ามาเยอะอาจจะดูไม่ทันว่าเป็นใครแต่ถ้าส่งข้อความมาปั๊บเรา search ชื่อเวลาที่คุณส่งเข้ามาแล้วปั๊บ approve ได้ทันทีก็จะเข้ามาดูได้ว่ามีเบรกอะไรอยู่บ้างในไทยนะครับยาวหน่อยแต่ว่าต้องอธิบายคนจะไม่ได้งงว่าแต่ละเพจคืออะไร ทีนี้ก่อนที่คนถามมาเยอะว่าแล้วควรจะเริ่มสะสมยังไงเบรกคืออะไรขออนุญาตถอยมาข้อหนึ่งคือว่าการ์ดบอลคืออะไรการ์ดบอลคือการ์ดแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับฟุตบอล 2 มันจะมี3ประเภทคือการ์ดที่เป็นการ์ดลายเซ็นจะมีลายเซ็นของนักบอลคนนั้นๆอยู่บนการ์ดการ์ดลายเซ็นเองแยกเป็น 2 ประเภทที่เขาเรียกว่า on card กับสติ๊กเกอร์ on card คืออะไรครับ on card คือนักบอลเซ็นบนการ์ดเลยเซ็นไปจับการ์ดปุ๊บเซ็นไปบนการ์ดอันนั้นเขาเรียกว่า on card โดยปกติมักจะมีราคาสูงกว่าประเภทที่ 2 คือลายเซ็น on sticker คำว่า on sticker คืออะไรก็ตรงตัวเลยฮะนักบอลเซ็นบนสติ๊กเกอร์บริษัทที่ผลิตเอาสติ๊กเกอร์นั้นมาแปะบนการ์ดซึ่งความขลังหรือความเท่ในฐานะสะสม หรือแม้กระทั่งการลงทุนเองคนก็จะให้ความสำคัญ on card มากกว่า on sticker อันนั้นคือการ์ดลายเซ็นประเภทที่ 2 ที่คนไทยเราเรียกว่าการ์ดผ้า บางคนเรียกว่าการ์ดชิ้นส่วนบางคนเรียกว่าผ้าการ์ดผ้าคือมีชิ้นส่วนของเสื้อสตั๊ดรองเท้าถุงมือโกก็ไปอยู่ในการ์ดได้ ตรงนี้เองมีความแตกต่างสองอย่าง เวลาพลิกดูหลังการ์ดมันจะมีคำว่า player worn กับ match worn match worn คือชิ้นส่วนเหล่านั้นนักฟุตบอลได้ใส่ลงแข่งจริงๆ ลงมาในแมตช์เลย แล้วบริษัทไปซื้อมาเอามาตัดมาใส่ในชิ้นส่วนเสื้อ match worn แน่นอนมูลค่าของการ์ด match worn จะสูงกว่า player worn เพราะว่า player worn คืออะไรครับ player worn คือนักบอลอาจจะใส่เพียงแค่ตอนถ่ายรูป ตอนเซ็นการ์ด หรือตอนทำพวกโฆษณาการตลาดต่างๆ แต่ว่าไม่ได้ใส่ลงแมตช์จริง เพราะแน่นอน player worn ก็จะถูกกว่า match worn ทีนี้สำคัญคือนักบอลหลายคนหา match worn โคตรยากหนึ่งในตัวอย่างเลยครับ ไปลองหาดูคือเมสซี่เมสซี่เป็นคนที่ผ้า match worn น้อยมาก ไม่ได้พูดว่าไม่มีนะครับ แต่ว่าน้อยมาก ถ้าหาผ้าเมสซี่ match worn ได้จะแพงกว่า player worn ครับ อันนั้นคือในส่วนของผ้า ส่วนที่สามของการ์ดบอลคือที่เราเรียกว่า base card หรือ insert ก็คือไม่ได้มีผ้าของนักบอลคนนั้น ไม่ได้มีลายเซ็นของนักบอลคนนั้น เป็นแค่เพียงรูปที่บริษัทผลิตการ์ดดีไซน์ออกมา ก็จะไม่รู้นักบอลแค่นั้นเองครับ แต่มันก็จะมี run หรือเรียกว่าทับเท่าไหร่ บางทีก็ใบเดียวในโลกทับ 5 ทับ 10 สีจะแตกต่างกันออกไป ในยุคสมัยนี้คนให้ความสำคัญเยอะสมัยก่อน ก่อนที่ตลาดการ์ดบูมไม่ให้ความสำคัญขนาดนั้น ปัจจุบันให้เยอะเพราะอะไรฮะ เพราะการ์ดของนักเตะรุ่นแรกที่เราเรียกว่า rookie card เข้ามามีปัจจัย คนลงทุนในการ์ดพวกนี้เยอะ จากการ์ดที่เป็นแค่รูปนักบอลก็กลายเป็นว่ามีมูลค่า ซึ่งมันทำให้ต่อมาว่าคนถามและศัพท์อื่นๆที่ตัวซุปยังไม่ได้พูดถึงล่ะ โอเค เราพูดเรื่อง on card เราพูดเรื่องสติ๊กเกอร์ไปแล้วลายเซ็นคืออะไร เราพูดเรื่อง match worn player worn ไปแล้ว ถูกไหมฮะ อีกอันหนึงที่สำคัญที่เมื่อกี้ผมพูดถึงเลยคือว่า RC คนถามว่าอะไรคือ RC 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 ย่อมาจาก Rookie Card ครับ Rookie Card คือเป็นการ์ดปีแรกของนักเตะนั้นๆไม่ใช่แค่รุ่นเดียวนะ ถ้านักเตะนั้นสมมติ 2021 นักเตะกอมีการ์ด 5 รุ่น ทั้ง 5 รุ่นจะเป็น RC หรือ Rookie Card ของนักบอลคนนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่รุ่นแรกนะ ทีนี้ถ้าเกิดเขามีมากกว่า1รุ่น มันอยู่ที่แล้วว่ารุ่นไหนตลาดให้ความสำคัญมากกว่า รุ่นนั้นก็จะแพงกว่า แต่ทั้ง 5 รุ่นจะนับว่าเป็น RC Card หรือ Rookie Card อีกหนึ่งคำถามที่คนมักจะถามบ่อยว่า SP คืออะไร SSP คืออะไร แตกต่างกันยังไง SP ย่อมาจากคำว่า short print short print หมายความว่าไงครับ short print หมายความว่าการ์ดอันนั้นมันมีน้อย มัน run น้อย มันทับน้อย หายาก SSP มาจากคำว่า super short print ยิ่งแปลว่า run น้อยเข้าไปหายากมาก เพราะว่ามันผลิตออกมาน้อย เพราะฉะนั้นเวลาที่คนบอกว่าการ์ดเนี่ย SP Short Print ก็คือผลิตมาน้อย การ์ดมันมีน้อย ถ้าเขาบอกการ์ดนี้ SSP ยิ่งแปลว่า Super Short Print ยิ่งมีน้อยเข้าไปใหญ่เพราะเนี้ยอันนี้เป็นอีกศัพท์หนึ่งที่คนถามเยอะ สุดท้ายแล้วอีกหนึ่งศัพท์ที่คนถามเยอะครับ คือในส่วนของคำว่า parallel คืออะไร parallel คืออย่างนี้ครับ การ์ดบางรุ่นยกตัวอย่างนักเตะกอลายเซ็นนักเตะกอ เราได้มาสมมติทับ 20 แล้วไม่ว่าเฮ้ยมี 20 ใบในโลกหรือเปล่า บางครั้งมันไม่จริงครับ ในรุ่นเดียวกันนักเตะคนเดียวกันมันอาจจะมีทับ 20 ทับ 10 ทับ 5 ใบเดียวในโลก อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามี parallel คือเหมือนคู่ขนานกัน คือดีไซน์เดียวกัน สีอะไรต่างๆนิดหน่อยดีไซน์เหมือนกันนักเตะคนเดียวกันแต่มีทับ 20 ทับ 15 ทับ 10 ทับ 5 และใบเดียวในโลก เบ็ดเสร็จรุ่นนั้นอาจจะมี 50-60 ใบ ไม่ได้มีแค่ 20 ใบในโลกเหมือนที่เราคิด อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่ามี parallel ไอ้คำว่าการ์ดที่ไม่มี parallel หมายความว่ายังไง หมายความว่ารุ่นนั้นอ่ะสมมติว่ามันทับ 20 คือมีแค่ 20 ใบเลย ไม่มีมากกว่านั้น หรือบอกว่าทับ 5 คือแปลว่ามี 5 ใบในโลกจริงๆ เป็น true 5 ใบในโลก ไม่ได้มีทับ 5 ทับ 3 ทับ 2 ทับ1เนี่ยไม่มีข้อแตกต่างเพราะนั้นการ์ดที่ไม่มี parallel จะราคาสูงกว่า ถ้าใครที่ติดตามซุปมานาน ซุปจะพูดอยู่ 3 อย่างเสมอครับ ปัจจัยที่ทำให้การ์ดบอลราคาสูงครับ 1 ลายเซ็น on card หรือว่าสติกเกอร์ 2 ถ้ามีผ้า 5 match worn หรือ player worn 3 การ์ดนั้นมี parallel หรือไม่ ถ้าไม่มีราคาก็จะแพง เพราะฉะนั้นถ้า match worn on card ไม่มี parallel การ์ดก็จะโคตรแพงครับ อันนี้คือปัจจัยในส่วนของการ์ดฟุตบอล ยังอยู่ในวงจรของฟุตบอลอยู่แล้วคนถามว่าแล้วการ์ดบอลมีปลอมไหมไม่ปลอมไหมพวกที่ให้นักเตะเซ็นเองอันนี้ผมตอบไม่ได้ครับว่าจริงเท็จปลอมไม่ปลอม แต่หลักๆ ยี่ห้อที่คนสะสมจะมีอยู่ 3 ยี่ห้อครับ 1 Panini 2 Topps 3 ค่อนข้าง niche แต่ก็มีคนสะสมบ้างชื่อว่า Futera ซึ่งจริงๆแล้ว Futera มีออฟฟิศอยู่ในไทยด้วยนะครับแต่ว่าเป็นบริษัทอังกฤษจะมี 3 ยี่ห้อหลักๆที่สะสมกันเพราะนั้นไปตามดูได้เดี๋ยว EP หน้าค่อยมาทำคอนเทนต์ว่าในส่วนของ Panini และ Topps อะไรคือพระเอกของแต่ละรุ่นอะไรคือรองลงมารุ่นไหนเป็นที่รู้จักกันในส่วนของหรือมีความ unique ความเก๋ไก๋ในแต่ละอันเพราะว่าถ้าลงนั้นมันจะลึกแต่หลักๆ จะมีแค่ 3 ยี่ห้อที่คนสะสมครับ จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นนะครับ มันจะมีของญี่ปุ่น Epoch เอยมีของจีนเอยแต่หลักๆ ถ้าถามว่าคนสะสมส่วนใหญ่ ก็คือจะมี Topps Panini แล้วก็ Futera อันนั้นคือในส่วนของการ์ดบอล สำคัญสุดคือคนถามว่าเบรกคืออะไรเนี่ยคำว่าเบรกเบรกเบรกการเบรกหรือเบรกคือการหารค่าลังหรือค่ากล่องกันครับหมายความว่าใน1ลังยกตัวอย่างให้คนเห็นภาพง่ายสุด สมมติว่าเป็นสินค้าของพรีเมียร์ลีกแล้วกันฟุตบอลอังกฤษแน่นอนในลังนั้น สมมติ 1 ลังมี 12 กล่องมันคือ 20 ทีม มาตัวผมสมมติผมเชียร์ลิเวอร์พูลผมไม่ได้อยากได้การ์ดอาร์เซนอลเวสต์บรอมเชฟยูหรือแม้กระทั่งแมนยูมันถ้าผมเปิดทั้งลังเอง 1 ค่าลังแม่งแพงมาก 2 ผมไม่ได้อยากได้การ์ดพวกนั้นคำว่าเบรกคืออะไร ผมก็จะเลือกลิเวอร์พูลในกอในขออาจจะเลือกแมนยูนอริชหรือใครก็แล้วแต่ ถูกไหมฮะ เมื่อทุกคนเลือกทีมครบ เราจึงเปิดลังนั้นออกมา อะไรที่ออกเป็นการ์ดลิเวอร์พูลเนื่องจากผมเลือกลิเวอร์พูลผมได้การ์ดลิเวอร์พูลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผ้าลายเซ็นอะไรก็แล้วที่มีโลโก้ลิเวอร์พูลผมกวาดหมด ถ้าออกเป็นการ์ดแมนยูไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าในกอเลือกแมนยูในกอก็ได้การ์ดแมนยูไป แน่นอนครับมันไม่ได้หารเท่ากัน ค่าทีมมันอยู่ที่ว่าแต่ละทีมมีการ์ดอะไรบ้างในเซตหมายความว่าเวลาที่บริษัท Panini เขาผลิตการ์ดออกมาครับเขาจะมีรายการอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลมีใครเซ็นบ้างแมนยูมีใครเซ็นบ้างเวสต์บรอมมีคนเซ็นไหมทุกเจ้าในโลกที่ทำเบรกก็จะมาหารค่าเฉลี่ยกันว่าสมมติแมนยูควรจะเท่าไหร่ลิเวอร์พูลควรจะเท่าไหร่เวสต์บรอมไม่มีลายเซ็นเลยอาจจะถูกหน่อยสเปอร์มีลายเซ็นแต่ตัวไม่ดีมากก็ลองลงมาหน่อยเพราะนั้นค่าเบรกจะไม่เท่ากันครับซึ่งแน่นอนครับการเบรกไม่มีทางที่จะคุ้มทุกคนขออนุญาตทุกขออนุญาตพูดเลย ไม่มีทางเป็นไปได้ ในเมื่อมันมีคนที่ได้การ์ดแพงในราคาที่ย่อมเยา มันก็จะต้องมีคนที่ได้การ์ดที่ไม่คุ้มค่าเบรกศัพท์ใน วงการคนสะสมการ์ดบอลจะเรียกว่าเกลือศูนย์ใบอะไรก็แล้วแต่นั่นนะครับ คือไม่มีทางที่เปิดออกมาหนึ่งลังมันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะคุ้มหรือได้กำไรจากในการเบรก เพราะฉะนั้นการเบรกมีความเสี่ยง แต่นี่คือในเชิงของ pick your team break หรือเลือกทีมที่คุณชอบเบรกแน่นอนครับคำว่าเบรกมันมีเยอะแยะมากมาย มันมีตั้งแต่สุ่มซอง สุ่มทีมแตกลงไปอีก แต่ว่าเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพคำว่าเบรกก็คือการที่เราหารค่าลังค่ากล่องกัน แล้วเราเลือกเฉพาะทีมที่เราอยากได้ เราได้ทุกใบที่เราเลือก แต่เหมือนที่บอกครับ ย้ำการเบรกมีความเสี่ยง ไม่มีทางที่ทุกคนจะคุ้ม เมื่อมีคนได้กำไรหรือได้การ์ดแพงในราคาที่จ่ายกับถูกก็ต้องมีคนที่ขาดทุนหรือได้การ์ดที่ไม่คุ้มราคาที่ลงไป อันนั้นมันเป็นสัจธรรมมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเหมือนที่ซุปบอกทุกคนเสมอ ถ้าคุณเข้ามาเริ่มในวงการใหม่ ๆ ก่อนที่จะเริ่มเบรก ซึ่งมันมีความเสี่ยงควรเริ่มซื้อการ์ดมาสะสมก่อนไหม อันนี้คือมาพอยต์ต่อมานะครับว่าเริ่มยังไง พูดเสมอว่าถ้าวันนี้กระโดดเข้ามาเล่นหรือเข้ามาสะสมการ์ดเลยหนึ่งต้องตัดสินใจก่อนว่าอยากได้การ์ดทีมอะไรเชียร์ทีมอะไร ชอบนักเตะคนไหน เพราะนั้นมันจะมีผลว่าคุณต้องไปดูว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีนักเตะหรือทีมที่คุณชื่นชอบไหม เพราะอย่างสมมติคุณเชียร์อินเตอร์มิลาน คุณไป join break หรือเล่นเบรก EPL อ่ะมันไม่มีทางได้การ์ดที่คุณชอบเพราะมันมีแต่ทีม EPL ไงครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดสินใจก่อนว่าเราเชียร์ทีมอะไร เราชอบนักเตะคนไหน แล้วเราจึงไปศึกษาว่าในแต่ละยี่ห้อและรุ่นของยี่ห้อนั้นๆ มีนักเตะที่เราชื่นชอบไหมมีนักเตะที่เราเก็บไหมข้อ2คือผมเสนอว่าลองซื้อมาก่อนให้การ์ดอยู่ในมือเราก่อนเนี่ยให้การ์ดมันมาอยู่ในมือเฮ้ยชอบไหมเฮ้ยสวยว่ะพอ2-3ใบมาเรียงกันเฮ้ยเนี่ยมันคือทางของเราคือเราชอบ ยิ่งวางเรียงอยู่ตู้โชว์ชอบรู้สึกดีดูอยู่ตลอด อันเนี้ยอาจจะแปลว่าคุณเริ่มชอบการ์ดบอลแล้วถึงเริ่ม join break อันนี้คือข้อเสนอนะครับไม่จำเป็นคุณอาจจะโดดเข้ามาเบรกเลยก็ได้ไอ้เรื่องเปิดกล่องเนี่ยด้วยความที่ว่าการ์ดบอลมันบูมไปไกลกล่องเป็นหมื่นถ้าคือคุณกำลังทรัพย์ถึงอะลุยเลยครับ แต่ว่ามันแพง มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่กล่องจะเฉลี่ยอยู่ที่ 3,000 5,000 7,000 ตอนนี้การ์ดบอลมันเริ่มละกล่องที่เป็นหมื่นแล้วไง เพราะฉะนั้นเปิดกล่องมันโหดครับ อาจจะเสนอว่าเริ่มจากซื้อการ์ดมาให้การ์ดอยู่ในมือก่อนแล้วดูว่าชอบไหม นี่คือข้อเสนอนะครับ เพราะหลายคนถามมาว่าเริ่มยังไงดี ถ้าถามตัวผม ผมจะเริ่มอย่างนั้น ให้มั่นใจว่าตัวเองที่ชอบก่อน คำถามสุดท้ายที่เจอบ่อย คือจะลงทุนยังไง เป็นข้อที่ตอบยาก ขออนุญาตตอบอย่างนี้แล้วกันครับ โดยปกติถ้าคุณชอบฟุตบอล คุณก็จะชอบการ์ดฟุตบอลถูกไหมครับ ถ้าคุณชอบฟุตบอลแปลว่าคุณดูฟุตบอลเยอะ ถ้าคุณดูฟุตบอลเยอะคุณจะรู้จักนักฟุตบอลนักเตะเยอะ ลงทุนโดยไม่ชอบลำบากครับ เพราะเราไม่มี inner เราไม่ชอบ ถ้าเราชอบฟุตบอลอยู่เป็นเดิมพันอยู่แล้ว แล้วเราดูฟุตบอลเยอะ แล้วเราจะลงทุน สิ่งที่มันจะตามมาคือเรามี passion หรือมีความหมั่นเพียรที่จะหาข้อมูลครับ ดูเบรกเมืองนอกเพื่อรู้ว่าการ์ดออกยังไง เช็คราคา eBay ตลอดเวลาเพื่อรู้ว่าราคาการ์ดขยับขึ้นหรือลงหรือเปล่า ศึกษาดูว่านักเตะที่กำลังมาแรงคนพูดถึงเยอะในข่าวฟุตบอลเป็นยังไง ถ้าคุณไม่มีพวกนั้นอ่ะมันยากมากเลยครับ ที่จะลงทุนแล้ว work เตือนด้วยความหวังดีในเชิงว่าเห็นพี่ๆหลายคนในวงการฟุตบอลเขาขายการ์ดได้หลักแสนหลักล้าน โอเค มันไม่ใช่กีฬาอื่นที่เหมือนบาสเหมือน NFL อยู่แล้วครับ ตลาดบอลเพิ่งเริ่ม under value อยู่มาก เพิ่งเริ่มบูมเพิ่งโหดจัด แต่หลายคนสะสมมานานนะครับ เก็บบ่มความรู้มาทีนี้ ถ้าจะเริ่ม invest เลย ก็มันอยู่ที่ว่าจะเริ่มที่ลงทุนตัวไหนล่ะ คุณจะไปตัวที่ดังเลยหรือเปล่า หรือคุณจะไปตัวที่คิดว่ากำลังจะดัง มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวคงต้องทำอีก EP หนึ่งว่าควรจะเริ่มยังไง แต่ประเด็นของซุปที่อยากจะพูดคือเพิ่งโดดเข้ามาในวงการลงทุนเลยได้ไหม ได้ แต่ความเสี่ยงที่จะเป็นแมงเม่าเหมือนที่คนเล่นหุ้นเขาชอบพูดกันก็จะเยอะ เพราะว่าคุณไม่รู้จริงว่าตัวนี้ราคานักเตะนี้กำลังมาหรือไม่มา คุณไม่รู้จริงว่าตกลงอันนี้คือการ์ดปีแรกของนักเตะคนนั้นใช่หรือเปล่า แต่ถ้าคุณมี passion คุณชอบคุณทำการบ้านแป๊บเดียวคุณก็รู้ครับ เพราะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ต eBay Facebook อะไรข้อมูลมันเยอะ อันนั้นคือแชร์ให้ฟังสำคัญสุดคือถ้าเข้ามาในวงการการ์ดไทยณตอนนี้นะครับ ระวังไว้คือเรื่องคนฉวยโอกาส ตอนนี้มีคนโกงกันเยอะจริงๆ ระวังไว้เช็คเครดิตคนขายให้ดีๆ เช็คข้อมูลให้ดีๆ อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อว่าราคานี้ควรจะราคาเท่าไหร่จริง หาข้อมูลเยอะๆ เพราะเหมือนได้บอกครับว่าตลาดมันโตขึ้น คนฉวยโอกาสมันเยอะขึ้น สำคัญอีกคำหนึ่งเหมือนที่บอก ถ้าคุณเข้าไปติดตาม Facebook Soupper Sub นอกจากมันจะมีข่าวว่ารุ่นไหนกำลังจะออกตัวไหนน่าเก็บ จะมีข้อความเกี่ยวว่าให้ระวังตัวยังไง จะมีข้อความเกี่ยวกับว่าใครตอนนี้เป็นสถานการณ์อะไรยังไงทุกอย่างที่เกี่ยวกับการ์ดบอลว่างั้นเถอะ เพราะนั้นสำคัญว่าถ้าสนใจการ์ดบอลลองไปตาม Soupper Sub ดูอยากรู้ว่าข้าพเจ้าถลุงเงินเปิดกล่องไปมากน้อยแค่ไหนดีไม่ดีอะไรแล้วแต่ต้อง subscribe ฟานาติกออนไลน์ตรงนี้ครับ เพราะเปิดกล่องทั้งหมดข้อมูลรายการซุบซิบข่าวบอลอะไรทั้งหมดจะอยู่ที่ช่องนี้ ถ้าอยากดูเบรกต้องไปที่ 12 Man Group 12 Man Group ใน Facebook และช่อง 12 Man Card ใน YouTube เพื่อดูวิดีโอในการเบรก แล้วก็ถ้าอยากซื้อจริงๆ แล้วในทุกเฟซมีขายอยู่แล้วครับ แต่ว่า Soupper Sub Store ก็จะมีทั้งการ์ดเดี่ยวการ์ดรวม รวมไปถึงกล่องการ์ด แล้วก็พวกกรอบรูปลายเซ็นที่มาจากไอคอนเท่านั้นนะครับในส่วนวันนี้พูดเยอะเลย อธิบายเยอะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเจาะลึกต่อ หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ได้ประโยชน์ทำให้อินกับการ์ดบอลมากขึ้น ถ้ามีอะไรที่อยากรู้นะครับ ใส่มาในคอมเมนต์ส่งข้อความเข้ามาอะไรก็จะติดต่อเข้ามาได้ ไม่ตัวซุปเองก็เดี๋ยวตัวน้องๆทีมงานอ่านอยู่แล้ว แล้วเราจะได้มาทำคอนเทนต์ให้เพิ่มเติม จะได้ตรงกับสิ่งที่อยากรู้ ส่งมาได้หมดเลย คราวหน้าว่ากันใหม่ สวัสดีครับ